นยายทิพย์เดินมาตามถนนจ้ายายทิพย์มาเจอโชคโชคโชค ดูสิคะทุกคน เห็นไหมคะ ยายทิพย์มาเจอเต่าจ้านู่นค่ะ เต่าเขาเดินอยู่ริมถนน เขาจะไปข้างหน้านู่นฝนตกจ้า ไปแล้ว น้องเต่ายายทิพย์ไม่ได้ทำอะไรเขานะ จะไปไหนคะ ดูสิคะทุกคนนู่นถนนจะไปนู่นนะคะ เต่าก็เดินอยู่ริมถนนนี่จ้ะ ข้างทางเป็นป่าหญ้านะคะ เนี่ย เขากำลังเดินไปจ้ะ เดี๋ยวยายทิพย์ จะช่วยเอาเขาไป ปล่อยนะคะ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวยายทิพย์จะเอาเขาไปปล่อยลงตรงโน้นนะคะทุกคน ได้แล้วจ้ะ เอามาปล่อยลง ไปนะอย่าให้คนเจอนะ ยายทิพย์จะปล่อยเขาลงไปตรงทางน้ำนู่นจ้ะ ปล่อยไปก่อนนะคะเป็นเต่านาค่ะทุกคน เต่าเป็นสัตว์อายุยืนนะคะ ไปจ้า ไปเร็ว ยายทิพย์ปล่อยเขาแล้วนะคะ โชคโชคโชค ไปแล้วค่ะ ฝนตกจ้ะ ไม่รู้เดินมาจากไหนเห็นเดินอยู่ริมถนนพอดีมีคลองสงสัยขึ้นมาจากคลองนี่หรือเปล่า เดี๋ยวที่ปล่อยเขาลงสู่ท้องน้ำเหมือนเดิมนะคะโน่นไป เขาลงไปแล้วจ้า ลงไปแล้ว ยายทิพย์ไม่ตามเขาลงไปนะคะปล่อยให้เขาลงไปในน้ำเลยจ้า ขอให้โชคดีนะคะน้องเต่า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ เขาชูคอแล้วไปแล้ว โอ้ย เจออะไรอีกไม่รู้ลอยอยู่ข้างในน้ำนู่นจ้ะ ดูสิทุกคน เห็นน้องเต่าลงไปในน้ำแล้วในน้ำก็มีตัว เงินตัวทองตัวเบลเลอร์เลยจ้า วันนี้เจอแต่สัตว์โชคลาภทั้งนั้นเลย โอ้โห น้องเต่าไปแล้ว เจ้าตัวนู่นก็ไปแล้ว นู่นค่ะทุกคน โชค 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 ฝนตกยายทิพย์เจอของดีทั้งนั้นเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เสียงฟ้าร้องฝนจะตก ยายทิพย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ